เราควรจะปล่อยปลารัดกันตอนกี่โมงดีนะ คลิปนี้มีคำตอบนะครับทุกคน เราควรจะปล่อยปลารัดตอน5โมงเย็นนะครับ หลังจาก5โมงเย็นก็ปล่อยได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ ปลาใกล้จะพักผ่อนแล้วนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยมากัดกันนะครับ ข้อดีในการปล่อยช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะช่วย ให้ตัวเมียไม่โดนตัวผู้ไล่กัดนะครับ ก็ถึงเวลาพรุ่งนี้ เขาก็จะได้ทำการรัดกันเลยนะครับ เขาก็จะรัดกันตอนประมาณสายๆนะครับ ช่วง5โมงเช้าถึงบ่ายโมงเลยนะครับ หลังจากที่เราเอาตัวเมีย ปล่อยให้อยู่กับตัวผู้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปิดฝาไว้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอน5โมงเย็นเราค่อยมาเปิดดูกันนะครับว่า จะมีไข่ไหมนะครับ แค่นี้ก็ช่วยให้ปลาตัวเมียไม่โดนปลาตัวผู้ไล่กัดแล้วนะครับ เราก็เอาไม้ทับไว้แบบนี้เลย เรียบร้อยครับ